ครับ เพื่อนๆลุงเฉลิมพีรีเกษตรสมคิดนะครับขณะนี้เวลา สิบนาฬิกากับอีกสี่นาทีของวันที่สอง สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม บนท้องฟ้าดูเป็นน้ำ ฝนยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มตั้งแต่เช้าครับแต่ว่ายังไม่มีเป็นโลเป็นพาย พาเพื่อนๆมาดูนครสวรรค์สี่นะครับแปลงเนี้ย ยี่สิบไร่ เปอร์เซ็นต์การงอกเปอร์เซ็นต์การอัตราการ ขึ้นของต้นหรือประชากรนะครับผมเฉลี่ยไปที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ แปดสิบเจ็ดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนั้นเนื่องจากว่าตอนที่ปลูกเนี่ยทั้งฝนทับด้วยแล้วก็ฝนทิ้งช่วงด้วยน้ำก็มาไม่ทันประมาณนี้แต่ก็ยังมี ต้นให้เห็นที่น่าจะ เป็นที่พอใจสำหรับลุงโทและบ้าง <laughs> นะครับแต่ว่าคนทำก็อาจจะไม่ขึ้นไม่ร้อยก็อาจจะไม่สบายใจแล้วก็เครียดนะครับภาคการเกษตรก็จะเป็นอย่างนี้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพาเพื่อนๆมาดูว่าวันนี้ข้าวโพดแปลงนี้ ผมลืมไปเดี๋ยวผมจะใส่ ไปอีกทีว่า อายุ แปลงนี้นครสวรรค์สี่ ยี่สิบไร่เนี่ยปลูกวันที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ที่ลุงเหลืองมาทำก็คือวันนี้ นะครับ สิบนาฬิกากับอีกห้านาทีของวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยกำลังอยู่ช่วงผสมประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังช่วงผสมอยู่ก็เลยพามาดูว่าการเกษตรไทยนะครับถ้าระบบจัดการแปลง ที่มัน พิถีพิถันหน่อย สิ่งที่เราเห็นก็จะเห็นแบบนี้นะครับก็เลยพาเพื่อนๆมาดูว่าแต่ละแปลงนั้นหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะกลับไปอีกสองแปลงจะให้เพื่อนๆได้ดูว่าเมื่อสักครู่เราดูแปลงของ นครสวรรค์สี่แปลงที่ต้นยางมาอายุ เก้าสิบวันเนี่ยวันที่วันที่สี่สิงหาเนี่ยนะครับแล้วก็มาดูแปลงของน้องแอ้ ก็น่าจะประมาณเจ็ดสิบวันนะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ซื้อมาแล้วก็ มาดูแปลงนครสวรรค์สี่ที่เราผลิตเมล็ดพันธุ์ได้พันธุ์พ่อพันธุ์แม่มาจากกรมวิชาการเกษตรได้แล้วก็มาปลูก ขยายเมล็ดพันธุ์แล้วก็เอามาปลูกก็ให้เพื่อนๆได้เห็นอย่างนี้ อยากให้เกษตรกรไทยเราเนี่ยพัฒนาในการในด้านการประกอบอาชีพนะครับ แปลงนี่เป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญที่สุดอันดับหนึ่งก็คือ บริหารจัดการแปลงให้ได้ระบบน้ำระบบตากดินระบบเอาน้ำหนี ระบบความละเอียดละออในเรื่องของสถานที่ แปลงเนี่ยจะเข้าดูง่ายๆแล้วก็ ตรวจตราง่ายๆนั่นคือหมายความว่าผลผลิตจะดีไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องดูแปลงเราจะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเสียดายที่อาจจะทิ้งที่ไว้รอบๆแปลงก็ได้นะครับเพื่อความสะดวกสบายจะเข้ามาดูตรวจแปลงและอีกซีกนึงเนี่ยจะเข้ามาตรงริมนึงกว้างๆหน่อยอีกข้างนึงจะใช้มอเตอร์ไซค์หรือจักรยานก็ได้นะครับเพื่อจะเป็น เป็นที่ตรวจตราเป็นสถานที่แปลงที่เข้าดูได้รอบตัวผลผลิตจะมากหรือน้อยไม่เกี่ยวแต่ถ้า ถ้าเราจัดการแปลงที่ดีนะครับอย่างน้อยเราก็ได้กินนั่นแหละภาคเกษตรกรไทยต้องพัฒนานะครับว่าจะเป็นอะไรก็ช่างจะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโควิด สิบเก้า หรืออื่นๆที่จะเข้ามาต่อไปนี้ถ้าเราอยู่กับบ้านประกอบอาชีพประกอบสมาชีพตามตามวิถีของพื้นถิ่นไม่ไปอยู่ในช่วงแออัดของคนที่มากมายแล้วก็ป้องกันตัวเอง save ตัวเองไว้อันนี้ชีวิตก็จะยั่งยืนยาวเพราะนั้นก็ระวังด้วยกันละกันโควิด สิบเก้า ซึ่งระบาดรอบสองเนี่ยน่ากลัวมากเพราะนั้นก็ต้องระวังตัวเองนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ลุงเฉลิมพีรีเกษตรสมคิดนะครับ สิบนาฬิกาเก็บอีกเจ็ดนาทีของวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามพามาดูแปลงข้าวโพดนครสวรรค์สี่ซึ่ง เราบ่นว่าแล้ง แต่ครอบครัวลุงเฉลิมพอมีกินครับ